พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน Facebook Live ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันนี้ เมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีหัวหน้าคสช.ได้ประกาศ จะอยู่ต่อด้วยกลไกประชาธิปไตย และสง่างาม ไม่มีเงินเดือนก็ได้เนี่ยนะครับ ตามความที่ปรากฏ ผมก็ขออวยพร ให้นายกพลเอกประยุทธ์จงโชคดี หลังจากนี้ไป แม้ว่าจะมีการพยายามเฟี้ยงหินถามทางกันเป็นระยะระยะ พูดได้ง่ายว่าพืชพูดอึมครึมกันมากันโดยตลอด จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ย ก็ยังไม่ได้พูดชนิดที่ชัดแจ้ง กันร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในทางการเมืองนั้นเนี่ยนะครับ คำพูดกิริยา มันก็สะท้อนความต้องการภายใต้ จิตใจนะครับซึ่งเต็มไปด้วยความต้องการ เพราะฉะนั้นจิตวิทยาทางการเมืองนั้นมันได้สอนเราว่า เวลาที่มองความต้องการทางการเมืองของแต่ละบุคคลนั้น จะสะท้อนออกมาจาก ท่าทางคำพูด แม้ว่าจะไม่พูดตรงๆในช่วงที่ผ่านมา แต่วันนี้ก็ปรากฏกันชัดแล้วครับว่า จะอยู่ต่อด้วยกลไกประชาธิปไตยที่สง่างาม แม้ว่าจะไม่มีเงินเดือนก็จะอยู่ต่อ ผมเชื่อว่านี่นะครับ ความคิดส่วนหนึ่งนั้น หลายคนได้พยายามอธิบาย ทฤษฎีหลงเสียงสิบหกล้านเสียงจากประชามติ พลเอกประยุทธ์ท่านคงจะลืมไปว่า รัฐบาลนี่นะครับที่จัดตั้งกันมา รวมกันเนี่ยนะครับหลายพรรคการเมืองรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ย รวมทุกพรรคที่เป็นรัฐบาลผสมร่วมกันนั้น ก็เกินกว่ายี่สิบล้านเสียง จัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวเนี่ยนะครับสิบเก้าล้านเสียงอย่างอดีตนายกทักษิณก็ผ่านกันมาแล้ว เพราะฉะนั้นการอธิบายความนิยมทางการเมืองนั้น ถ้าเราเคารพเสียงประชาชนกันจริงนั้น และพลเอกประยุทธ์เชื่อว่าสิบหกล้านเสียงมันเป็นของพลเอกประยุทธ์จริงๆ พลเอกประยุทธ์ตั้งพรรคการเมืองอย่างไรก็ชนะ และแน่นอนที่สุดเลยนะครับเมื่อบวกกับวุฒิสภา พลเอกประยุทธ์จะได้จัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวกันเสียด้วยซ้ำ ถ้ามีความเชื่อมั่นเรื่องสิบหกล้านเสียง เพราะสองร้อยห้าสิบเสียงในวุฒิสภาเนี่ย พลเอกประยุทธ์ก็เลือกคนเนี่ยนะครับที่ฟังพลเอกประยุทธ์ นะครับซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็ไม่มีวันจะเลือกคนไปฟังคนอื่นหรอก นี่คือในทางปฏิบัติและโลกแห่งความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับปฏิกิริยาหลังจากการได้สิบหกล้านเสียงนั้น ก็เริ่มนี่นะครับโน้มนำหลากหลายเรื่องราว เมื่อวานนี้ท่านก็พูดหลายเรื่องแม้กระทั่งว่าพวกถูกปิดสถานีโทรทัศน์ ยังมาวิพากษ์วิจารณ์ท่านอยู่ ลามไปถึงครูบาอาจารย์กรณีผักตบชวา ผมอยากจะบอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า สิ่งที่ท่านพยายามอธิบายเรื่องประชาธิปไตยนั้น สิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ ที่ท่านต้องทำให้ได้ คือการเคารพความแตกต่างของคน ทอทหารนี่นะครับที่ท่านท่องหนังสือตั้งแต่เด็กผมก็ท่องหนังสือ ทอทหารอดทน นะครับ แต่ปรากฏว่าที่ผ่านมาทอทหารไม่ค่อยอดทน แต่ปอประชาชนเนี่ยนะครับไม่ใช่ปอประยุทธ์เนี่ย เป็นฝ่ายต้องอดทนทอทหารมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ข่าวสารทางการเมืองนั้น ไม่มีใครพูดและเป็นข่าว ในประเทศไทยเวลานี้เท่ากับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกแล้ว ท่านได้เปรียบเนี่ยนะครับทุกประเด็น ท่านพูดเนี่ยนะครับนักข่าวตามไปยิ่งกว่ากองทัพ รายการคืนความสุขแม้ว่าคนดูจะน้อย แต่ข่าวสารก็จะยก นะครับให้ท่านเนี่ยนะครับพาดหัว หนังสือพิมพ์ในฉบับวันรุ่งขึ้นแทบทุกฉบับ ไม่มีวันไหนเนี่ยนะครับไม่มีข่าวของพลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์จะแสดงท่าทางอาการอย่างไร หนังสือพิมพ์ โทรทัศน์วิทยุต่างให้ความสนใจกันทั้งหมด อย่างที่ผมพยายามอธิบายมาโดยตลอดเนี่ยนะครับว่า องคาพยพของท่านเนี่ย แน่นอนที่สุดถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่ชั้นใด เขาก็อยู่ไม่ได้ชั้นนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ท่านก็จะได้ฟังคำพูดสวยหรูคำพูดหวานหวานคำพูดที่ดูดีซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผู้มีอำนาจทั้งหลายชอบที่จะฟัง อยากจะฟังเรื่องที่ต้องการจะฟัง นั่นคือการสรรเสริญเยินยอ ผมเองนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้เกินความคาดหมาย เพราะผมเชื่อว่าท่านสืบทอดอำนาจตั้งแต่ต้น นายกรัฐมนตรีคนนอกในอดีตนั้น เขาไม่ได้เนี่ยนะครับเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหาร และก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วหลังจากนั้นก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีคนนอกอีกขยักหนึ่ง ถ้าท่านคิดว่านายกคนนอกเคยอยู่ได้แปดปีนั้น นายกคนนอกที่ว่านั้นเขาไม่ได้ดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีจากการยึดอำนาจ และก็มาเขียนรัฐธรรมนูญหลังจากนั้นก็มีการเลือกตั้ง และก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีต่ออีกหนึ่งสมัย กรณีอย่างนี้นะครับเปรียบเทียบ กับนายกคนนอกแปดปีไม่ได้ แต่ทั้งหมดเนี่ยนะครับการพยายามอธิบายสิบหกล้านเสียงซึ่งความจริงท่านเองเนี่ยนะครับต้องมีความเข้าใจมากกว่าใคร ว่าสิบหกล้านได้มา เพราะอะไร มีมิติที่แตกต่างกันมากมาย นะครับบ้างก็ให้พูดฝ่ายเดียว รัฐธรรมนูญก็พิมพ์แจกเนี่ยนะครับสี่ล้านเล่ม จากผู้มีสิทธิ์ที่จะลงประชามติห้าสิบล้านห้าแสนกว่าคน การสังเกตการในหน่วยเลือกตั้งหน่วยทำประชามติก็ทำไม่ได้ วิพากษ์วิจารณ์ก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้น ผมเองก็แลเห็นแล้วว่า ที่มาของสิบหกล้านเสียงนั้นบ้างก็มีความเชื่อ ว่าถ้า รัฐธรรมนูญผ่านจะมีการเลือกตั้งทหารก็จะกลับกรมกอง ต่างๆนานาครับ หรือบ้างก็ยอมรับความเป็นจริง อาจจะมีบางส่วนที่ไม่พอใจนักการเมืองก็มีอยู่จริง แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า มันไม่ได้มีฉันทามติ ว่า จะมอบหมายให้ใครมาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับโดยที่ไม่ต้องผ่านเลยนะครับจาก กระบวนการการเลือกของประชาชนมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเองเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเป็นเรื่องแปลก เพราะอย่างไรนี่นะครับก็ต้องถึงวัน ที่ท่านต้องสืบทอดอำนาจกันอยู่แล้ว หนีกันไม่ออกแล้วครับเห็นเห็นกันอยู่ ถ้ามีคนประเมินว่าท่านจะไม่สืบทอดอำนาจท่านจะไม่มาเป็นนายกคนนอก แล้วท่านมาเป็นนายกคนนอกไอ้นั่นเป็นเรื่องที่แปลก แต่นี่นะครับเหมือน เปิดถ้วยแทงไฮโลกันเนี่ย มันเห็นกันหมด นะครับไม่ได้มีความลับอะไร และคนไทยก็ไม่ได้ตื่นเต้น นะครับที่ท่านบอกว่าไม่ไม่รับเงินเดือนก็จะอยู่ต่อ นะครับแต่จะอยู่ด้วยกลไกประชาธิปไตยและสง่างาม ความหมายก็คือกลไกประชาธิปไตย ที่ว่านั้นมันไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยแบบสากล แต่เป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆตามที่ท่านก็พยายามอธิบายกันมานั้น และที่สำคัญที่สุดนั้น เมื่อท่านไปยืนในเวทีนานาชาติ ความสง่างามนั้น ซึ่งท่านก็ต้องรู้ว่าโลกทั้งผองเนี่ยไม่มีความลับกัน ในโลกสื่อสารไร้พรมแดน เขาก็รู้เช่นเห็นชาติประเทศไทยว่าที่มาเนี่ยนะครับของอำนาจนั้นมาเพราะอะไร เพราะฉะนั้นครับ ผมในฐานะที่เป็นคนที่เป็นศิษย์วัดกันมา ก็บอกว่ากรรมใครกรรมมันนะ หลายคนมีโอกาสครับที่จะลงจากอำนาจ อย่างสง่างาม ลงจากอำนาจอย่างสง่างาม แต่เนี่ยนะครับผมยังไม่เคยได้ยินว่า สืบทอดอำนาจอย่างสง่างาม หลังจากนั้นก็ลงอำนาจอย่างสง่างามไม่มีครับ เพราะถ้าสืบทอดอำนาจแล้ว ไม่มีโอกาส จะลงอำนาจลงจากอำนาจด้วยความสง่างามเลย การเข้าสู่อำนาจไม่สง่างามอยู่แล้ว แต่ลงจากอำนาจนั้นนะครับถ้าลองดูประวัติศาสตร์ มันจะมีสองคำพ่วงติดท้ายกันอยู่เสมอคือเผด็จการทรราช นะครับเพราะฉะนั้นครับ ในวันนั้นแม้ว่าอยากจะลงอย่างสง่างาม ก็ไม่มีโอกาส ความจริงเนี่ยนะครับโอกาสของพลเอกประยุทธ์ ที่จะปิดฉากเนี่ยนะครับทางการเมืองของตัวเอง มีระยะเวลาอยู่ แต่ว่าเนี่ยนะครับเมื่อไม่ใช้เวลาอันนั้น หลังจากนี้ไปนี่นะครับเมื่อถึงเวลาที่เป็นนายกคนนอก ท่านก็ดูคลิปผมย้อนหลังก็ได้วันนั้นก็อาจจะเปิดให้ดูว่า ท่านจะรู้สึกเสียดายที่สุดว่า เรามีโอกาส และก็มีเวลาเนี่ยนะครับที่ลงและก็ไปที่ไหนได้ ทั้งในประเทศไทยและทุกที่ทั้งโลก ไม่มีใครตราหน้าว่าเป็นเผด็จการทรราช สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปุถุชนคนธรรมดา ท่านก็คงจะแลเห็นนะครับว่าอดีตนายกรัฐมนตรี จำนวนมากก็ใช้ชีวิตอย่างบุคคลธรรมดา บางคนก็ไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างปกติได้ ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ ระยะเวลาปีครึ่งนี้จะเป็นตัวอธิบายทุกเรื่องราว ผมเองนั้นเนี่ยนะครับ อย่างที่พูดได้หลายครั้งก็คือว่า ต้องการให้พี่น้องประชาชนซึ่งมีความเชื่อทางการเมือง ที่แตกต่างกัน ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันบางทีไม่เคยฟังกันกันเสียด้วยซ้ำแต่ก็ไม่พร้อมที่จะพูดความจริงระหว่างกัน เขาจะได้ประจักษ์ ผลลัพธ์เนี่ยนะครับของการได้นายกรัฐมนตรีคนนอก โดยไม่ผ่านกระบวนการเลือกตั้ง ความหายนะในวันนั้นนะครับ ที่จะทำให้คนไทยเนี่ยนะครับแต่ละฝ่ายนั้นต่างเห็นปัญหาของชาติบ้านเมืองเหมือนกัน ผมไม่มีอะไรรีบร้อน และก็แสดงตัวชัดเจนว่า ไม่ต้องการแข่งขันเรื่องอำนาจกับท่าน ผมไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้ง ตามกลไกรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ผมประกาศชัดเจนอย่างไรนี่นะครับ ก็ผมจะปฏิบัติตามนั้น ทั้งที่หลายคนวิเคราะห์ว่า ถ้าบรรยากาศบ้านเมืองแบบนี้เนี่ยนะครับ ผมเข้าสภาไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ สนุกกว่านี้เยอะ นะครับแล้วก็ได้พูดซึ่งหน้ากับท่าน แต่นั่นมันเป็นเรื่องส่วนตัว อาจจะมีความรู้สึกว่าสามารถวิพากษ์วิจารณ์ในสภาได้ แต่ใหญ่กว่าเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องของบ้านเมือง เรื่องของประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นครับ ถ้าผมไปยอมรับกติกา ที่ผมต่อสู้เมื่อยี่สิบสี่ปีที่แล้ว เท่ากับผมกินน้ำในขันที่มีปลิงอยู่ข้างในได้ กินน้ำเห็นปลิงตามสำนวนสุนทรภู่เนี่ย ใครมันก็กินกันไม่ลง ผมเป็นคนหนึ่งในเหตุการณ์พฤษภาสามห้า ดังนั้นเนี่ยนะครับผมไม่มีวันที่จะยอมรับ นะครับ การเลือกตั้งภายใต้กติกา ซึ่งเปิดประตูให้กับนายกคนนอก เพราะฉะนั้นผมจึงไม่ได้เป็นเข้าไปแย่งเข้าไปเกี่ยวข้องในทางอำนาจใดๆและพูดชัดกันมาตั้งแต่ต้น ว่าถ้าท่านจะเป็นนายกกันเป็นชาติท่านก็เป็นไป หรือจะขอต่อชาติหน้าก็เอาไปเถอะ เพราะไม่ได้เกี่ยวข้องกับอำนาจเลย แต่การแสดงความคิดเห็นนั้น คือความห่วงใยชาติบ้านเมือง เพราะฉะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะครับผ่านทาง โซเชียลมีเดียที่ ท่านเนี่ยนะครับคงได้รับการรายงานหรือท่านอาจจะดูเองก็ตามนั้น ผมก็เป็นคนที่มีความรักชาติบ้านเมือง ไม่ใช่เฉพาะท่าน รักชาติบ้านเมืองแต่เพียงคนเดียว และท่านต้องรู้ไว้อย่างหนึ่งว่า ไม่มีนายกรัฐมนตรีคนใดของประเทศไทย และในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง ประธานาธิบดีในบางประเทศนายกรัฐมนตรีในบางประเทศจะทำงานทุกอย่างของประเทศนั้นๆเสร็จภายใต้เนี่ยนะครับในขณะที่ตัวเองอยู่ในอำนาจ ปัญหาของทุกประเทศไม่มีวันหมด เพียงแต่แค่ว่าทำวันเวลาของตัวเองให้มันดีที่สุดเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อท่านแสดงอาการอยากอยู่ต่อ ผมเองก็เพียงแค่ว่าถ้าอย่างนั้นก็ขอให้ท่านโชคดี ต่อมาครับเรื่องผักตบชวาเนี่ย ที่นักวิชาการเขาเปรียบเปรยความจริงท่านกำจัดผักตบชวานั้น ก็เป็นเรื่องที่ดีความจริงก็เป็นหน้าที่ของท่านอยู่แล้ว ใครมาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับเป็นรัฐบาล หน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยนะครับเรื่องลุ่มน้ำทั้งหมดเขาก็ต้องจัดการ เพียงแต่ว่าการพูดของนักวิชาการนั้น เขาต้องการจะสื่อสารว่านายกรัฐมนตรีต้องเป็นผู้บริหาร และขณะเดียวกันนั้นรัฐมนตรีนะครับเป็นผู้ไปปฏิบัติด้วยการสั่งราชการ ข้าราชการ มีหลากหลายเรื่องราวครับที่มันเป็นปัญหาใหญ่ ที่เป็นเรื่องของการบริหาร เราต้องยอมรับความเป็นจริงดีครับว่า ท่านสั่งงานมากที่สุดของบรรดาทุกนายกรัฐมนตรี ท่านมีความรู้สึกว่าท่านเหนื่อย ทำตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ แต่ท่านไม่ได้ดูว่าผู้รับคำสั่งท่านไปนั้น เขาได้ปฏิบัติ ตามคำสั่งของท่านทุกคำสั่งหรือเปล่าเพราะท่านสั่งจนท่านจำไม่ได้ที่ผมบอกไงครับว่าให้เลขาธิการนายกรัฐมนตรีรวบรวม ว่าท่านได้สั่งโดยวาจา ลายลักษณ์อักษรและมีการรายงานความคืบหน้าเรื่องอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการสะท้อนปัญหาเรื่องผักตบชวานั้น เป็นเรื่องนี้นะครับสะท้อนว่านายกรัฐมนตรีนั้นต้องเป็นนักบริหาร การกำจัดผักตบชวาเป็นเรื่องที่ดีแน่นอน เหมือนผมเคยเสนอว่า เมื่อเจอภาวะภัยแล้งเราไม่มีโอกาสดีเท่านี้มาแล้วในท่ามกลางความโชคร้าย นั่นคือการขุดลอกลำคลองแม่น้ำ นะครับหนองบึงทั้งหมด ต้องทำให้จบเนี่ยนะครับ ในระหว่างภัยแล้ง แต่ก็ปรากฏไม่ไม่ไม่มีการขานรับกัน มีเรื่องแค่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก แทนที่เวลานั้นเนี่ยนะครับ ใช้โอกาสความเป็นภัยแล้งเนี่ยขุดลอกให้หมด ฝนลงมาเนี่ยนะครับ น้ำก็จะได้อยู่ แต่ปรากฏไม่ได้คิดอ่านกัน และผมก็เชื่อว่าไปประมูล นะครับในการขุดลอกในฤดูน้ำหลากกันอีกหรือในขณะมีน้ำกันอีกประเทศนี้นะครับมันเป็นแบบนี้กันมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นที่บอกว่าเรื่องน้ำแตะไม่ได้เลย ผมบอกว่าเรื่องน้ำนี่มันแตะได้เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับ ท่านก็มีโอกาสแต่ท่านก็ไม่ได้ใช้โอกาสอันนั้น ท่านมีความรู้สึกว่าเหนื่อยเพราะสั่งงานมาก และก็คนยังด่าอยู่เพราะงานที่ท่านสั่ง ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านไม่ได้ทำไง นะครับเพราะฉะนั้นยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวนะครับที่ผมเองก็จะได้ไปสนทนาต่อในรายการประชาธิปไตยไทย แต่เมื่อวานนี้ครับผมก็มีความยินดี ที่พี่น้องของเราทัศนีบุรณุปกรณ์ บุญเลิศบุรณุปกรณ์และคณะ ที่ได้รับอิสรภาพนะครับศาลทหารจังหวัดเชียงใหม่ ได้ให้การประกันตัว ได้กลับคืนสู่อ้อมกอดเนี่ยนะครับ ของพ่อแม่และพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อยู่กันในมทบเจ็ดวันในเรือนจำ สิบ ยี่สิบสี่วัน สองผลัดผลัดละสิบสองวันเนี่ยนะครับ ก็หนึ่งเดือน นะครับสามสิบเอ็ดวัน แน่นอนที่สุดครับ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่เคยคาดฝัน แต่ผมเชื่อว่าระยะยาวนั้น แต่ละคนที่สูญสิ้นอิสรภาพ เขาจะได้รับการชดเชยจากพี่น้องประชาชน เมื่อถึงเวลา ขอแสดงความยินดีกับอิสรภาพ นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับและก็ถ้ามีโอกาสคงจะได้แสดงความยินดีด้วยตัวเองนะครับ ช่วงนี้ก็พักผ่อนให้หายเหนื่อย หลังจากนั้น นะครับทุกชีวิตยังจะต้องมีภาระเพื่อประเทศไทยกันต่อ วันนี้ครับเวลาบ่ายสองโมงนะครับที่อยากจะเชิญชวนพี่น้องก็คือในภาควัฒนธรรม ดนตรีเนี่ยนะครับในส่วนของ ลูกทุ่ง วงสอนชัยเมฆวิเชียร ซึ่งก็จะมาบรรเลงที่ ห้องประชุมอภิวันวิริยะชัย นะครับสัปดาห์หน้าก็เป็นเพลงเพื่อประชาธิปไตย สลับกับลูกทุ่ง ในทุกวันเสาร์ในเวลาบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น พบกับ Facebook Live ต่อในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ